ขอต้อนรับพี่ทาทายังค่ะ
เย้
สองสาม
เตอเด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 อเราต้องหยุดแล้วเรื่องของเราอะเพราะมันเสียเวลากับการที่เราจะดูแลเรย์เรามีลูกแล้วเราก็แต่งงานกันมาแล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเรื่องเดียวฉันกับเธอพอแล้วเดี๋ยวก่อนนะนี่คือแต่งงาน
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซอกแซกยกบ้าน
ซอกแซก โอ้โห พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
นอกจากจะนำความสนุกสนานมามอบให้กับท่านผู้ชมยามบ่ายแล้ว เรายังมีกิจกรรมดีๆแจกของรางวัลให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ผ่านเพจ Facebook ซอกแซกยกบ้านของเราครับ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราคือจะบอกว่า โอ้โหตื่นเต้นมากๆคือแบบ
นี่
ตีดีดื้อดื้อดื้อ
ดีนี่ดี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 
เน เน เชิญพี่เขาออกมาเหอะเชิญพี่เขาออกมาเดี๋ยวให้เขาทำหน่อยอยากเต้นนะขอต้อนรับพี่ทาทายังค่ะ
อยากเต้นอ่ะอยากเต้นอ่ะ เย
สวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก นี่
เราต้องแบบกอดกันแบบ social
ต้องกอดแบบ new normal
น่ารักที่สุดคนนี้นะรักมาตลอดเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของพี่เสมอมานะ
distance ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงค่ะแล้วอยู่ในดวงใจของคนไทยหลายๆคนด้วย
เต้นให้ดูหน่อยสิ
ห
อ่ะ
บ้าพลังไม่เคยหมด
นึ่งสองสาม
เตอเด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 อเตเตเดเตเดเตเดเด
เตเดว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 
เอาเลยจ้ะ แม่
เกเราชอบตาเดลตาเดลอย่างเดียวเลย
พี่ทาแต่ว่าจริงๆนะหลายๆคนก็มองพี่ทาทาเนี่ยเป็นไอดอลเพราะว่าโอ้โหจะบอกว่าความสามารถได้เยอะมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เป็นอาชีพของเราเนอะแล้วเราจะทำก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เป็นคุณแม่แล้ว
ใช่ค่ะ
น้องเรย์อายุเท่าไหร่ละคะ
5 ขวบค่ะ5ขวบ
ค่ะ 5
นิสัย
แล้วเพิ่ง
ขวบ
5 ขวบกำลังน่ารักเลย
5ขวบไปเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เพิ่ง happy birthday ไป
ใช่ค่ะใช่
นิสัยเหมือนแม่ตรงไหน
โอ้ก็เหมือนเยอะนะคะเหมือนเยอะเป็นเด็ก soft ๆแต่ว่าก็เป็น energy เด็ก energy เยอะ happy ร่าเริงแจ่มใส
มีแววมาทาง entertainment ไหม
มีไหมร้องเพลง
ถามว่ามีนะคะถามว่าก็ว่ามีแต่ว่าก็คืออยากให้เขาเลือกเองก็เลยแบบถ้าเขาอยากจะไปต่อแม่
มีด้วยนะ
push เต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบจะให้ไปบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนั้นทำไม่ได้มันไม่ใช่คนอย่างนั้น
อื
อุ้ยถ้าพูดเรื่องลูกเนี่ยยาวคุณผู้
ม
ยาวยาว
ชม ต้องไปนั่งคุย
ดี
อ๋อก็ว่า
กัน
เชิญ
อยู่ว่าจะชวนให้คุยตรงนี้เหรอ
ไม่เอาเราคุยตรงนี้ ช่วงนี้ PM 2.5 เยอะไปเข้าไปในบ้าน
เยอะไป ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นแต่เจ้าแม่แดนซ์มาแล้วอะอยากให้เป็นคนทำท่าซอกแซกยกบ้านให้เราได้ไหมอะ
มีเครื่อง
โอ้ไหนทำให้ดูอีกใหม่นะยังไงนะคะ
ซอกแซก
ซอกแซกยกบ้าน
ยกบ้าน
ซอกแซกยกบ้านซอกแซกยกบ้าน
ถ้าเขาทำไมดูดีอ่ะ
เขามีจังหวะที่ดีอ่ะ
เหรอทำไมไอ้
อันนี้คือเข้าบ้านแล้วเลยใช่ไหมคะไปแล้วเลยโอเค
นู่นไม่ได้เรื่องเลย บ้านแกรม สังคมที่มีคุณภาพเพียง 18 ยูนิต ให้ความรู้สึกสุดพิเศษ รูปแบบที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์เรื่องของบ้านควบคู่การทำธุรกิจ พื้นที่ใช้สอยขนาดเทียบเท่าบ้านเดี่ยว และมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับรองรับธุรกิจขนาดย่อม แกรมยังมาพร้อมกับฟังก์ชันบ้านเดี่ยว หน้าบ้านกว้าง 7 เมตร จอดรถได้ 3-4 คัน และเหลือพื้นที่ให้ความเป็นส่วนตัวห้องนอนขนาดใหญ่ และห้องแต่งตัวที่มีเพดานสูงถึง 5.2 เมตร ตามด้วยชั้นลอยที่โดดเด่น และห้องนอนใหญ่ที่มีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวพักผ่อน แกรม พร้อมสนับสนุนให้คุณเข้ามาอยู่ด้วยโปรโมชั่นโดนใจ เช่นเฟอร์นิเจอร์ ม่าน และแอร์
อ่ะจากที่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มาสู่บทบาทคุณแม่บ้าง
ค่ะ
ขอหนึ่งประโยคสำหรับผู้ที่ ช่วยเราเลี้ยงลูกทำไมพี่ทาทาให้น้องเลกินอย่างนี้ล่ะคะทำไมพี่ทาทาถึงแบบว่าให้น้องเลทำอย่างนี้
แบบนี้
ไม่ฟังค่ะ
ล่ะคะ
ไม่ฟังค่ะ คือคนอื่นเขาไม่ได้มาเลี้ยงกับเราคือลูกนุ้ยกับลูกพี่ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
สภาพแวดล้อมคนเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยโตมาคนละแบบทุกอย่างภาษาคือมันไม่เหมือนกัน DNA ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ความชอบมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าเราเอาที่เรา
อืม
instinct อ่ะ สัญชาตญาณของความเป็นแม่แล้วเราก็ดูลูกเราว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดแล้วก็ตรงนั้นแหละ
ตั้งแต่มีลูกเนี่ย
ค่ะ
เป็นคุณแม่ที่ทุ่มเท full time ให้กับ
เรย์ค่ะใช่
ให้น้องเรตลอดเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นความตั้งใจของทาอยู่แล้วคือถ้ามีคนเดียวก็อยากจะเลี้ยงด้วยตัวเองทาก็ไม่ได้มีพี่เลี้ยงมีแต่แม่บ้านคือทาโตมากับพี่เลี้ยงโตมากับคุณแม่แล้วโตมากับพี่เลี้ยงด้วยทาไม่เคยเปลี่ยนพี่เลี้ยงเลยคือทาโตมากับคนนี้คนเดียว
อืม อืม ยิงยาว
แล้วทาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะให้เรเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องเปลี่ยนมือบ่อยๆสงสารเด็กนะเพราะเขาผูกพันพอมาถึงลูกเนี่ยลูกทาก็มีพี่เลี้ยงอยู่ช่วงหนึ่งพอทาจบคอนเสิร์ตใช่ไหมคะปี2019นะพอทาจบคอนเสิร์ตทาก็มีไปต่างประเทศก็เลี้ยงเองอะไรกันเอง เสร็จแล้วพอกลับมาถึงเมืองไทยโควิดไง
อืม
โควิดแล้วทาก็บอกว่าจะจ้างเหรอคือคนนั้นออกแต่เราจะให้เราจ้างใหม่เหรอในเวลาเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าคนเนี้ยปลอดภัยหรือไม่มีก็เลยเหมือนลากมาจนวันนี้
ไม่มีเชื้อปลอดภัย
พี่ทาทาเนี่ยเป็นคนประหยัดมาก
ประหยัดค่ะ ประหยัดต้องโดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้มันจำเป็นต้องประหยัดเนาะ
เฮ้ยพี่
คือเอาเป็นไงเอาง่ายๆเลยตอนนี้ทาไม่ได้ร้องเพลงมาจะปีแล้วอะ
หืม
ก็คืออันเนี้ยเอาเงินเก่ากลับมาใช้นะ
โอ้
ถูกไหมแล้วก็งานหลักของทาเนี่ยคือ งานร้องเพลง
ร้องเพลง
คืองานร้องเพลงแล้วก็ตอนนี้คือมาขายกางเกง signature ของ Rhyme นะคะคือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นเหมือนตัวที่เป็นแรงบันดาลใจตัวแรกเลยของสำหรับทาที่ทาอยากจะทำกางเกงเลเนี่ยขายนะคะ
อุดหนุนเลยเร็วน้องควักเนื้อแล้ว
CF ตัวนี้ไว้เลย
ไม่แต่ว่าเรื่องประหยัดเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยคือภาพลักษณ์ของทาเนี่ยมันถูกมองมาถูกแล้วล่ะคือก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่มีลูกเนี่ยผู้คนก็คงคิดว่าทาใช้ตอนนั้นนะใช้เงินเลยใช้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
อืม
แต่พอมีลูกแล้วเนี่ยโอ้โหความเป็นห่วงมันมีมากมากมายเชื่อไหมทุกวันนี้ซื้อของของตัวเองแทบไม่ได้ซื้อ
ใช่
อุ้ยอันนั้นลูกก็ชอบอันนี้ลูกก็ชอบกลับมาไม่เคยได้ของตัวเองเลย
กลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปหมดนึกถึงโลกก่อน
กลาย เป็นซื้อให้ลูกก่อนคือมันก็คือทุกวันน่ะทุกวันนี้ที่เราต้องวางแผนเราต้องคิดค่าเทอมลูกกว่าจะจบเนี่ย
ก็ ใช่
โอ้โห
กว่าจะจบโรงเรียนเรนนี่18 ล้านนะ
อ่ะเห็นไหม
มันไม่ใช่แค่เรื่องค่าเล่าเรียนนะมันมีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่เราต้องคอยดูแลเขากิจกรรมอีกอะไรอีกต้องมี
เสริมพัฒนาการ
ต้องมีนี่ไงพี่เวเมื่อวันก่อนเลย พี่เว มามีอยากเรียนเทควันโด
อายา
ก็บอกว่าเนี่ยมามีอยากไปลองบอกว่างั้นเดี๋ยวรอโควิดจบก่อนทำไมอ่ะทำไมไปตอนนี้ไม่ได้ก็เหมือนเลไปเรียนไม่ได้ทำไมอ่ะคือ
เด็กเขาช่วงจังหวะชีวิตเขาทำไมวายอย่างเดียว
ทำไม ทำไม ทำไมอย่างเดียว
ระวังโรลเลอร์เบลดนะคะ
เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่น่าไม่น่าเพราะว่าเคยถามแล้ว
ไม่ชอบ
แม่เคยถามพี่มอสถาม
อ๋อ อ๋อใช่เพราะพี่มอสจะสอนลุงมอส
พี่มอสเขาถามพี่มอสเขาถามบอกว่าเอาไหม
กล่าวถึงเขาคราวนี้เขาจะมากล่าวถึงบ้างเป็นใครเรามีคลิปวิดีโอคนนี้มาทักทาย
นี
อะไร
ค่ะ
่
เว้ยมีอย่างนี้ด้วยคัดฟิลมาก
ตอนนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับก็เราก็ให้กำลังใจกันตลอดนะครับเลก็น่ารักมากเพราะว่าผมก็เจอตั้งแต่เด็กนะตอนนี้โตแบบโตมากแล้ว กำลังขายกางเกงอยู่ก็ขอให้ขายดีขายดีนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพว่างๆเราก็คงมาเจอกันบ้างนะครับ ก็ happy นะทาทา
โอ้โหขอบคุณค่
โอ้ ย
ขอบ
ะ
ขอบคุณครับพี่มอส
คุณแม่ค่ะ แม่พูดถึงก็มาเลยนะ
ไม่ได้คู่กันเวลาทาทามาเนี่ยคนจะนึกถึงพี่มอสทันที
เออทำไมอ่ะพี่ทา
ใช่ตอนนี้มีคอนเสิร์ตที่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าแต่ก็คือเรียกแพ็คคู่มา
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวก็
อ๋อ
เนาะ
หายนะ
ซึ่งเขาบอกว่าพี่ทาทาพูดเก่งมากเราจะไม่แก้ตัวอะไรเลยเหรอคะ
อ๋อไม่แก้ค่ะเป็นเรื่องปกติจริงๆค่ะ
พี่มอสบอกว่าไม่เคยได้พูดอะไรถ้าอยู่กับทาทา
ใช่ไม่ค่อยได้พูดน้องบางทีพี่ถามพี่มอสไปพี่มอสยังไม่ได้ตอบเลยถามคำถามต่อไปแล้ว
<laughs>
เขาก็คงชินกันแล้วล่ะ
ชินกันแล้วค่ะจะบอกว่าพี่ตินานี่คือตัวอย่างแบบของทาเลยนะ
เป็นไอดอล
คือตอนเด็กๆอ่ะเราอยากเป็นนักร้องเพราะอยากเป็นเหมือนพี่ตินา
วิตินา
อ่า
อยากเป็นนักร้องเหมือนพี่ตินาอยากเป็นนักร้องเหมือนพี่เบิร์ด พี่แบบ
ครบเลยตัวพ่อตัวแม่เลยนั่นสองคน
ใช่พลิกล็อกตัดฉันตัดผมทรงเดียวกันกับพี่ตินาใส่กางเกงขาจริงตอนก่อนที่เป็นนักร้องอ่ะ
นี่ทุกคนนี่คิดแปลกนะคนอื่นก็เป็นคนนู้นคนนี้เขาอยากเป็นพี่เบิร์ดเป็นอะไรกันพี่ไม่เคยอยากเป็นพี่เบิร์ดเลย
ค่ะ พี่ อยากเป็นใคร
อยากเป็นพี่นกน้อย
ก็โอเคนะ
กลับมาเลย
คือล่าสุดที่ทาต้องไปคุยกับคุณครูเนี่ยเพราะว่าคุณครูบอกว่าคือเรเข้ามาเนี่ยเรอ่านหนังสือได้อยู่แล้ว
เฮีย
ทำได้แล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัสซีเค AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
เรามาถึงบทบาทของตอนนี้ณปัจจุบันเลยคุณผู้ชมที่พี่ทาทาเนี่ยต้องทำอยู่ในทุกๆวัน
ค่ะ
ก็คือเรียนออนไลน์
ซึ่งนุ้ยก็ต้องทำด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นพ่อแม่สมัยนี้จะต้อง new normal
จริงๆ
ซึ่งแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบยากมากเลยคือเรื่อง
ปรับตัวยังไงอะพี่ทา
เราจะไม่คิดอะไรเกินกว่าที่เราทำไม่ได้
ค่ะ
ด้วยระบบที่เราเอาลูกเข้าไปตั้งแต่แรกอะ เราต้องรู้สิว่าระบบโรงเรียนนี้เป็นไงแล้วเราต้องไว้ใจในตัวระบบของโรงเรียน
อืม
ไม่ใช่แบบว่า บางทีโทษนะคะมันแบบจะไปทุกเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยให้มันไปตามระบบของโรงเรียนเขา
เออเชื่อใจเขาบ้าง
คือล่าสุดที่ทาต้องไปคุยกับคุณครูเนี่ยเพราะว่าคุณครูบอกว่าคือเรเข้ามาเนี่ยเรอ่านหนังสือได้อยู่แล้ว
เฮีย
เรเขาอ่านได้แล้ว
เพราะว่าอยู่กับพี่ทาพี่ทาสอนปะ
มาสอนด้วยค่ะแต่ว่าคือตั้งแต่เด็กๆแล้วทากับหมอเนี่ยคือเปิดอันเนี้ยเป็นวิดีโอตัวเนี้ยให้ลูกดูวิดีโออะคลิปจริงๆคือเปิดพอเปิดปั๊บเปิดตั้งแต่6
อ๋อ
เดือนมาตลอดเลยเขาก็อ่านได้จริงๆไหนบลูเบอรี่คัพเค้กมันมียังไม่เห็นมีเลย
Here.
จริงด้วยมีอะไรกินอีก
How about hot chocolate?
ไหน
Here.
เก่งมากเลยที่ใหญ่อ่านออกด้วยอะ พอเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาต้องกลับมาเรียนแบบพวกการสะกดแบบเนี้ย เลเขาไปยอนไปแล้วอะคือเขาอ่านได้แล้วครูบอกจะทำยังไงให้เขากลับมาเพราะยังไงพวกพื้นฐานพวกเนี้ย
อืม เขาต้องรู้ไว้ก่อน
ก็ต้องเข้าใจ
เจ้าอ๋อเราข้ามไป
นึกออกไหม เราก็เลยแบบโอเคค่ะแล้วจะให้ทำยังไงดีแต่โชคดีที่เรเขาไม่ได้ complain เรเขาไม่ได้แบบทำได้แล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบอกดีมากเลยนี่ไม่ใช่นิสัยแม่เพราะเป็นแม่แม่คงแบบว่าทำไมจะต้องอย่างนั้นนะคะอย่างเงี้ยแต่นี่คือเขาแบบ
ฉันได้แล้วฉันต้องไป
ใช่แต่ I need to move forward อะไรอย่างเงี้ยแต่เรย์ก็จะแบบ
ฉันต้อง ข้ามไปสิ
oh no no it's fun เพราะว่าทุกคนก็เรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยคือ โชคดีที่เป็นเด็ก
เป็นสาย soft เนอะเป็นอบอุ่นอ่ะ
เรียน แล้วเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเด็กเลี้ยงง่ายเมื่อกี้
ดีอ่ะ
นี้ก่อนมานั่งคุยกันก็เพิ่งโพสต์รูปวันเกิดเพิ่งจัดวันเกิด New Normal ไปให้ลูกเนี่ย
อ่าฮะ
มัน ยากมากพี่โน่คือไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวที่พอจัดให้เนี่ยคนที่มาจัดอะไม่รู้ว่าเขาโอเคหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เลยต้องแบบหาที่จัดที่มันโอเคให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีแม่ก็เหนื่อยมากก็ไปนั่งพัก เรย์เขาเพิ่งตัดเค้กเสร็จเขาก็เห็นแม่นั่งเขาแบบแม่เหนื่อยเอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้แม่ใจแทบขาดอย่างเงี้ย
มาก
เนาะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่แบบเอาเค้กมาให้แม่เราก็ลากเก้าอี้มาแล้วก็มานั่งแล้วเขาก็ตัดเค้กมามันมีกินเค้กนะรู้สึกดีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่า เราได้ใช้เวลาอยู่กับลูกแบบเต็มที่ เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะพูดกับเราบอกว่าเนี่ย อุ้ยอุ้มไปเถอะกอดไปเถอะหอมไปเถอะทำไปตอนนี้เพราะเดี๋ยวเขาเป็นหนุ่มเขาก็จะไม่นี่แล้ว
มันจะเป็นตอน14 15 16อ่ะนิดหน่อยอายเพื่อน
พี่เด็กเดี๋ยวนี้เขาบอก8-9 ขวบก็เป็นแล้ว
10
ไปแล้วเหรอ
จริงๆก็เลยมองให้เรื่องนี้เป็นเรื่อง positive ไปว่าให้เราเหมือนได้อยู่กับลูกกับได้มากขึ้นอย่าไปคิดอะไรมาก
ของพี่ตั้งแต่เล็กจนโตคือ หอมหอมแม่ก็หอมอย่างนั้นปัจจุบันก็ยังหอมอยู่
เพราะว่า
This is our standard standard ของบ้านเราเป็นอย่างนี้
ใช่แต่พี่เถียงเลยเรื่องนี้
เออ
ให้พูดอย่างนี้เลย
พี่เถียงเลย คือผมไม่ใช่เรื่องน่าอายเรื่องกอดแม่เรื่องอะไรเงี้ยไม่เห็นน่าอายเลยแต่คือจริงๆแล้วเรื่องของคุณทาทาเนี่ยเราก็รู้มาอีกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะเลิกลากัน
ไม่ใช่เรื่องผิด ดี
ค่ะ
ไปแต่เขาก็ทำหน้าที่พ่อเหมือนปกติ
เป็นข้อตกลงของเราค่ะใช่
เป็นข้อตกลงกันอยู่แล้ว
คือพี่เราต้องคือทาบอกเลยบอกว่า เราต้องหยุดแล้วเรื่องของเราอะเพราะมันเสียเวลากับการที่เราจะดูแลเร โอเคไหมเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดกับทามาคำนึง
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
พาบอกเลยบอกว่า เราต้องหยุดแล้วเรื่องของเราอะเพราะมันเสียเวลากับการที่เราจะดูแลเร ถ้าเรื่องของเรามันไม่คืบหน้าเนี่ยเราหยุดเรื่องของเราแล้วเราไปโฟกัสที่เรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องนี้ตอนที่ทากับคุณหมอแยกกันเนี่ยเราจะเช็คความรู้สึกลูกตลอดเราจะ
ดีกว่า
อืม
ถามตลอดว่าแบบเรโอเคไหมเป็นยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดกับทามาคำหนึ่งซึ่งทาแบบมันทำให้ทารู้สึกว่าโอ๊ยแบบ อิ่มหัวใจแบบโอเคลูกเข้าใจลูกรักเราแบบเนี้ยมันก็แบบพอแล้วอะไรเงี้ยบอกว่า
อือฮึ
mommy I'm okay I'm happy to see you happy
โอ้โห
คือแบบ happy ที่เห็นแม่ happy ขอเห็นแม่ happy ก็ดีแล้ว
คำที่เรพูดออกมาแล้วมันทำให้หัวใจเราพองโตอะทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็มาจากพี่ทาทารู้ปะที่เป็นคนหล่อหลอมเขามาเอง
โอ้ยขอบคุณเดี๋ยวร้องไห้
เอาจริงๆ
จริง
แม่สำคัญที่สุด่
ใช
พ่อก็สำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญพ่อต้องเป็นคนเสริมมันขาดใครไม่ได้หรอกเด็กอะนะ
ใช่
คือ
ถ้ามีก็ต้องช่วยกันดูแล
ทำมาด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบร่วม
ใช่
อ่ะไปเรื่องนั้นงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเนาะหลังไมค์แต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทาทามากค่ะเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่งเป็นคุณแม่สายสตรองนะคะที่มาบอกเรื่องราวให้เราได้ซอกแซกกันวันนี้ขอบคุณพี่ทาทายังด้วยค่
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะน้อง
ะ
ค่ะขอบคุณพี่โน่ค่ะขอบคุณน้องนุ้ยค่ะ
รัก
เอาละค่ะวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งผู้หญิงเก่งนะคะเป็น working woman นะคะตัวจริงเสียงจริงจะมาบอกเคล็ดลับในการดูแลตัวเองกับเราค่ะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับปุ้ยค
ะ
ะสวัสดีพี่โน่ค่ะนุ้ยค่ะ
รับ ครับผมก็ต้องคุยถึงเรื่องชีวิตครอบครัวบ้างดีกว่าเพราะเห็นคุณแม่เนี่ยวัยขนาดนี้ลูกตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ อุ้ย
19ย่าง
เป็นหนุ่ม
โอ้โหเร็วมาก
20 19ย่าง 20 ลูกเหรอคะ
เลี้ยงยากไหมพอโตเริ่มโตแล้ว
เลี้ยงยากตอนเด็กตอนโตเริ่มแบบว่าคุยกับแม่
รู้เรื่อง
ค่อนข้างรู้เรื่องอย่างเช่น
อืม
อารัมภบทเยอะมากพี่โน่ชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วก็จบลงที่อย่าลืมโอนเงินนะครับ <laughs> ง่ายๆเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายฮะ
เอ๊ะปกติเขาเรียนเมืองนอกนี่เขาเรียนเมืองนอก
อ่ะเขากลับมาแล้ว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 
เขาเรียนเก่ง
ตอนเนี้ยเขาเรียนอยู่ที่มหิดลค่ะ
อ่า
อ๋อ
กลับมาเรียนระดับปริญญาตรีที่มหิดล
แต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าเห็นพี่ปุ้ยเนี่ยมานานมากหน้าจอเนี่ยเห็นทุกวันเพราะว่าพี่ปุ้ยเป็นผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
ทุกคนบอกว่าทำไมในทุกวันนั้นน่ะเหมือนพี่ปุ้ยสวยขึ้น
จริง ยิ่งวันยิ่งสวยขึ้น
เออ
ไม่เบื่อใช่ไหมยังเห็นแล้วไม่เบื่อคุณผู้ชมเห็นแล้วยังไม่เบื่อใช่ไหมปีเนี้ยค่ะปุ้ยก็50ย่าง51แล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยปุ้ยบอกเลยว่าแทบไม่มีใครคิดอย่างนุ้ยก็คงไม่ได้คิดว่าเอ๊ะ50ฉันจะมีผิวแบบไหน60จะมีผิวแบบไหนหรือ70จะเป็นยังไงรูปที่ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้เป็น40ต้นๆนะช่วง40มา50เนี่ยบอกเลยว่ามันเร็วมากพี่โน่มันผ่านไปแบบฟุบเลย
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ อุ๊ย
อืมจริงจริง
อะ เร็วจริงๆแล้วแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือริ้วรอยรอบดวงตาเห็นชัดมากอันนี้คือไม่ยิ้มเนี่ยก็เห็นนะแล้วโดยเฉพาะรอบปากใครที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรร่องน้ำหมากเป็นยังไงอะ
เออมันเป็นจริงๆโอ้ โอ
ดูเลยตรงนั้น
้
นี่ชัดเลยนะ
มุมปากขวาชัดแจ๋วเลยใช่แล้วก็ปากงุ้มเป็นขีดๆเป็นปากคนแก่
ความแก่เลยอ่ะโอ้จริง โอ้ยทำไงอ่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือโหนกแก้ม
อ้าว
โหนกแก้มนี่คือจะบอกเลยว่าไอ้จุดดำจุดแดงที่เห็นอยู่นะคะจริงๆอันนี้มาขึ้นตรงโหนกแก้มไงและไอ้นี่นะมันนับวันนับวันเนี่ยเขาเรียกว่าแบบคือไปขึ้นหน้าใครคนนั้นก็แก่หมด
คือนุ้ยเคยคุยกับพี่ปุ้ยคุณผู้ชมพี่ปุ้ยบอกว่าเห็นหน้าตัวเองตอนนั้นน่ะฉันต้องออกไปเลี้ยงหลานล่ะ
เออจริง
ฉันต้องไปทำงานในวงการนี้แล้วฉันสงสารคนดู
ใช่ จริง
ก็เหมือนเราเคยโดนทักไงตัวจริงไม่เห็นหล่ออย่างเงี้ยมันหนักมากมันโอ้โหแสบโอ้โหมันจะไปยังไงเลย
นั้น ทีนี้ยังไงดีเพราะว่าสินค้าในท้องตลาดมันมีเยอะมากโดยส่วนตัวพี่ปุ้ยนะคะเลือกเชื่อจากคนใช้จริงและเขาเห็นผลจริง
อืม
อือฮึ
พี่ปุ๋ยนิทัศน์
อ๋อตำนาน
พี่ปุ๋ยนิทัศน์อันนี้ตำนานเลยผิวพี่ปุ๋ยเป็นผิวผู้ชายต้องยอมรับว่าผิวผู้ชายเนี่ยหนักแล้วก็จริงๆแล้วพอเห็นพี่ปุ๋ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆขณะที่เราเนี่ยอายุห่างกับเขาตั้ง10กว่าปีเอ้าเราแก่แซงหน้าเขาอ่ะพี่ปุ๋ยแนะนำให้รู้จักนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเซรั่มไทรลาจีน่าตัวนี้เลยนะคะซึ่งปีนี้เขาขายมาเป็นปีที่12แล้วค่ะตอนแรกที่พี่ปุ๋ยแนะนำให้รู้จักนะเขาบอกมันเป็นเซรั่มน้องปุ้ยเราเอาไปใช้ดูเอ๊ะมันเป็นเซรั่มแต่ว่ามันเข้มข้นมากมัน
ว้าว
ใช่
จะเหนียวไหมนะเอามาลองใช้ที่กรอบหน้าตัวเองก่อนคือกลัวว่ามันจะแพ้เพราะตัวเองอายุเยอะแล้วเ
อืม
แล้วพี่ปุ้ยทำงานทุกวันอะเนาะ
ป็นคนแพ้ง่ายด้วยใช่
ถ้าแพ้ขึ้นมาทำไงอะวันพรุ่งนี้
ก็จบเลยถ้าแพ้ก็หูแย่เลยเบิร์นแสบแดงอะไรเงี้ยกะว่านอนคืนนี้เอามาใช้กรอบหน้าถ้าพรุ่งนี้มันไม่แพ้ก็จะใช้แบบที่พี่ปุ๋ยบอกเลยอุ้ยเดชะบุญพี่โน่มันไม่แพ้อันนี้ต้องยอมรับเขาจริงๆเลยแล้วเวลาบอกใครเราก็ไม่เสียหน้านะเรื่องนี้และที่สำคัญคือเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยก็คือใช้ทั้งหน้ารอบดวงตารอบปากเกาะเนินอกคอใช้หมดเลยคราวนี้ผ่านไปประมาณ
ไม่แพ้
1-2 กระปุก คือต้องยอมรับจริงๆไทราจีน่าเนี่ยเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยเขาแน่นอนจริงๆแล้วผิวเราอ่ะมันก็ผิวพูดง่ายๆคนสูงวัยอ่ะเนาะพอมันเจอความชุ่มชื้นอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตีนกาปักปักปักที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไอ้บริเวณรอบปากที่มันเป็นจีบงุ้มจนเป็นปากคนแก่ค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นโหนกแก้มอ่ะที่เป็นจุดดำจุดแดงนี่ให้คุณผู้ชมดูเลยถ้าเทียบกับรูปเมื่อสักครู่เนี้ยนะประมาณ40แต่ตอนเนี้ย
อืม
51ถ้าเป็นคุณผู้ชมอ่ะได้ผิวแบบนี้ในวัย50อ่ะ คุณผู้ชมเอาไหมอ่ะ
อ้าว
เอาสิ
แต่ถ้าเป็นปุ้ยนะ ปุ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะคือตอนนี้คือ happy มากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเชื่อปุ้ยปุ้ยลองมาให้แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปลองสุ่ม4สุ่ม5นะคะโทรไปไม่ต้องจ่ายตังค์ตอนนี้ตั้งใจฟังโปรนี้ให้ดีเพราะมาบอกจากใจปีนี้อาจจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืมอืม นี่แน่
ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแค่กดไปนะคะแล้วก็ล็อกสิทธิ์หรือจองสิทธิ์ของคุณไว้ก่อนเพราะวันนี้บอกจากใจเลยโทรมาตอนนี้นะคะที่หมายเลข1577 1577 หรือว่า Line @Trylagina ค่ะวันนี้เนี่ยจะให้ไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ1กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้อีก1กระปุกใหญ่แบบนี้เหมือนกันแล้วก็ให้ขนาดพกพาไปอีก1หน้ากากผ้านี่1นะคะแล้วก็กระเป๋าด้วยเป็น
โอ้โห
cosmetic bag นะคะทั้งหมดนี้5ชิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะจาก 7,790 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นและทั้งหมดนี้เต็มไม้เต็มมือแบบนี้นะคะใช้ได้3เดือนตกวันละไม่ถึง35 บาทวันนี้ให้ไปทั้งหมด200 สายเท่านั้น
มีคนถามเยอะว่าพรีเซนเตอร์ของไทรจิน่านี่ใช้จริงไหม
นั่นน่ะสิพี่โน่คนถามปุ้ยเยอะมาก
ผมใช้จริงอยู่แล้ว
ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะใช้จริงและจะขึ้นปีที่4แล้ว
โอ้
คนไม่ใช้จริงกล้าพูดแบบนี้ไหม
ไม่กล้าหรอก
รู้เรื่องเยอะขนาดนี้ไหมใช้จริงแล้วบอกต่อใครไม่เคยเสียหน้าสำหรับไทรลาจีน่า
เหลือไม่ถึง200สายแล้ว
โปรวันนี้จัดพิเศษเฉพาะช่วงโควิดเตือนจากหัวใจของปุ้ยเลยอย่าพลาดเงินไม่มีก็ต้องโทรไปจองไว้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโทรมาตอนนี้ค่ะ1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าค่ะมีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ1กระปุกใหญ่แถมให้อีก1กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะแถมขนาดพกพาให้อีก1เป็นเซรั่มล้วนๆ3แล้วนะหน้ากากผ้าอีก1ค่ะแล้วก็กระเป๋า cosmetic bag อีก1ทั้งหมดนี้5ชิ้นจาก 7,790 คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นมีใครใช้มั่งเผื่อว่าหลายคนยังลังเลอาหมูดิโลก
อือหือ
โอ้โห
confirm เลยอ่ะ
65
65 แล้วค่ะพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
พี่นีโน่
ครับ
แล้วก็พี่ปานธนพรนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช้าไม่ได้เตือนจากใจจริงๆอาจจะไม่มีเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ
รีบโทรมาที่1577ครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ1กระปุกใหญ่แถมให้อีก1กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะแถมขนาดพกพาให้อีก1เป็นเซรั่มล้วนๆ3แล้วนะหน้ากากผ้าอีก1ค่ะแล้วก็กระเป๋า cosmetic bag อีก1ทั้งหมดนี้5ชิ้นจุกๆไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจาก 7,790 คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นแล้วก็ใช้ได้3เดือนตกวันละ35 บาทโทรมาตอนนี้ค่ะ 1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าเอาไปเลย 5 ชิ้น 2,900 บาท 3 เดือนตกวันละ 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้
คุ้ม
โทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อน
รีบโทรมา 1577 ครับเหลือไม่ถึง 20 สายแล้วครับรีบครับจะหมดแล้วครับเร็วครับ
เนาะ รีบเลยนะคะ
ติดตามย้อนหลังรายการของเราได้ที่ MY CHANNEL Official ครับและแน่นอนวันนี้รายการของเรานะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าตอน
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับกับรายการ
ซอกแซกยกบ้าน
ซอกแซกยกบ้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเถียงกันเรื่องอะไรบ้างไหมแม่กับลูก
โอ้ยจะเหลือเหรอคะ
ทุกวันล่าสุดก็คุณแม่เพ้นกำแพงที่บ้านเป็นสีเขียว
อ่ะ สองคนนี้เขาไปสนิทกันเมื่อไหร่มันงง
ไม่น่าจะมาเจอกันได้เนาะ
อ๋อเราเป็นสายฝอเหมือนกัน
ถ้าเวลาเราเป็นภรรยาสายฝอแล้วอะมันมีเรื่องอะไรที่ต้องปรับทุกข์กันไหม
แอนคิดว่าเอ๊ะสามีเราเป็นอะไรหรือเปล่า